เพื่อนนี่ปุ้มปุ้ยพี่น้องนี่ ผมทับปังแปดริ้วไว้ ออกลูกมามันลูกอักเสบครับนี่ผมมาล้าง มดลูกให้แล้วก็ ใส่ระบบเหนี่ยวนำ ต่อเลยบ่ได้เสียเวลาครับตัวนี้ท้องปังแปดริ้วครับนี่ ส่วนนี้เก้าเจริญครับลูกชายเพิ่น พี่น้องผู้ใดอยากได้เมาเด้อครับนี่ขายบ่แพงครับนี่บ่ฮอด30,000หรอกครับนี่ สูงมันสิทำแม่หรอพ่อใหญ่นี่นี่สิสูงกว่าแม่อีก
แม่ละเด้อ
แม่สูง132ครับ นี่ลูกเก้าเจริญพี่น้องได้15 เดือนครับ
ลงน้ำก็ลงเด้อบ่ลงก็เข้าคอก
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมา ไล่ควายเข้าคอกพี่น้องนี่ พี่น้องเสียนฝรั่งครับฝรั่งมาเลี้ยงควายซอยมื้อนี้แม่นบ่พ่อใหญ่
แม่น
<laughs> ฝรั่งบ่เคยเลี้ยงควายพี่น้อง เพิ่นก็เลยมาเลี้ยงมาไล่ซอยครับนี่อู้เมียเราอยู่พุ่น เราไล่ควายครับเราบ่เคยเห็นครับ อยู่ประเทศใดบุนี่ฝรั่งก็เลย ขายคอคอกเร็ว บ่มีหม่องเลี้ยงพี่น้องเอ้ย น้ำท่วมเนาะพ่อใหญ่เนาะพ่อใหญ่จันเนาะ
เลี้ยวเลี้ยวเฮ้ย
ไปแล้วผุนย่าไปฮอดผุนแล้วนะ
กลับมาเลย กลับเลย
ไล่ควายเข้าคอกยามมื้อแลงพี่น้อง ไปตรวจท้องควายให้เขาเจ้า ซ่องยังบ่ทันเอาลงรถอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่น มื้ออื่นจะได้ไปใส่ ระบบซีดาให้เพิ่น เหนี่ยวนำการเป็นสัตว์ครับ ควายปีหนึงแล้ว บ่เป็นสัตว์จักเทียพี่น้องบ่ขึ้นจักเทีย เลยสิไปใส่เหนี่ยวนำการเป็นสัตว์ระบบซีดาพี่น้อง ได้ผลดีคือกันครับเฮ็ดให้ควายขึ้นครับ แล้วก็ค่อยทับให้เพิ่น เป็นน้ำสงครามพี่น้องนี่ ท่วมครับนี่ท่วมขึ้นมาเออล้นขึ้นมาครับนี่
ดีครับ เลี้ยว
ควาย มันจะมีจ่าฝูงนี่พี่น้องคอกผมนี่มีแม่คูนนี่ครับนี่แม่นี่ ส่วนหมูเป็นแผลหมดแต่ละมือแต่ละเว้นนี่ ต้องมาทำ ต้องมาใส่แผลให้ครับ ยางแล้วยางเร็ว มือนี้ส่งท้องตึงๆเลยพ่อใหญ่เนาะ ท้องเพิ่นท้องตึงๆเนี่ยยังไงได้มื้อนี้เนาะ
นั่นจ้องลงมาบอกหน่อย
เร็วยางเร็ว
ไปไป
ไล่ควายเข้าคอกพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามแลงครับ หายากแล้วพี่น้องเอ้ยซุมื้อนี้ ควายยิ่งตอนนี้ราคาลงครับเครื่องต่อเครื่อง ซัมเมอร์พี่น้องนี่ ผมซื้อมา50,000สูงประมาณ143 140บวก
ไม่มันนี่ใครเหรอเนี่ย
นี่ก็ ไอ้ไม้เอาพ่อดำไปเปลี่ยนเอา น้ำหอยเสี่ยงครับนี่ เคียงเนี่ยนี่ผมว่าท่านได้เบิ่งอยู่
เขาว่าขวางเขายังบ้านี่
สงสัยจะได้ฉีดยาถ่ายพยาธิเพิ่นแล้วพี่น้องเลยเฮาอยู่ขาเพิ่น
พี่คำ
ข้ามไปแม่
มาขวางเขายัง
อันนี้ผมซื้อน้ำหอยสารครับนี่ ซื้อน้ำหอยสาร94,000กล้วยทองครับแต่ตอนนี้ก็มาออกลูกแล้ว
ไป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 ยังคำ
ตอนนี้ก็กำลังมีทองครับนี่
ฮะโอ้ยย่านนี่
ส่วนนี้ เสมอครับนี่ ปุ้มปุ้ยไหมเพื่อนนี่ปุ้มปุ้ยพี่น้องนี่ ผมทับปังแปดริ้วไว้ ออกลูกมามันลูกอักเสบครับนี่ผมมาล้าง มดลูกให้แล้วก็ ใส่ระบบเหนียวนำ ต่อเลยบ่ได้เสียเวลาครับตอนนี้ท้องปังแปดริ้วครับนี่ ส่วนนี้ก็เจริญครับลูกชายเพื่อน พี่น้องผู้ใดอยากได้เมาเด้อครับนี่ขายบ่แพงครับนี่บ่ฮอด30,000หรอกครับนี่ สูงมันสิทำแม่หรอพ่อใหญ่นี่นี่สิสูงกว่าแม่อีก
บ่แม่ละเด้อ
แม่สูง132ครับ นี่ลูกเก่าเจริญพี่น้องได้15 เดือนครับ
ลงน้ำก็ลงเด้อบ่ลงก็เข้าคอก
ส่วนนี้หม่นครับนี่ เพิ่งออกลูก ได้พ่อเดือนครับ2-3 อาทิตย์ลูกคนนี้ใส่บุนี่ พุ่นละเลียนอยู่ข้างหน้าพุ่นละพี่น้องเอ้ยพุ่น
ลงน้ำก็ลงเข้าคอกก็เข้า
ปีนี้
ไปบ่ลงก็เข้าไปบ่เข้าก็ลง
พ่อดำมาอยู่ก็จะได้ มักพ่อได้ก็สิสมหมดละพี่น้องเอ้ย ปีที่แล้วเสียพ่อดำหมดเกือบหมดครับนี่ นี่ปังแปรเลี้ยวอยู่ตัวหนึง
นั่นนั่น
<coughs> ที่ผสมท่านครับ ก้อยหน่อยครับนะ พอจะออกได้มาจาก2 อาทิตย์อาทิตย์2
เอาบ่ลงก็เข้าอีกครับ
อาทิตย์ ไปหมุนเร็ว บรรยากาศบ่มีหมุงเลี้ยงปีนี้กำลังจะขาย ต้นยางพี่น้อง7 ไร่ครึ่ง ก็จะปลูกหญ้าแล้วครับปีนี้ ต้นหญ้าทั้งปี
ไปไปเข้าคอก
หาอะไรบ่พอกินพี่น้องหญ้าในปลูกหญ้าในกล้วยผมหลายครับ10 แม่ข้าวก็โตครับ ไทบึงกาฬฟาร์ม ไปแล้วเขาคอกแล้วพี่น้องบ่ลงน้ำ94,000ปีที่แล้วพี่น้อง ซื้อน้ำหอยสาร ติดมานำครับนี่โอ้พอได้ปุ๊ ของในหอยสาร ครับ ปีนี้ก็ราคาลดแล้วพี่น้องเอ้ย อาศัยอ่าง กับหนาพี่น้อง ที่เดี๋ยวมาพัฒนาเอาครับ สูงกับเงาครับขาดสูงกับเงาก็ กับอัตลักษณ์ครับตาแต้มแจ่มจำข้อสองอ่องครับ ค่อยมาว่ากันเอา ขี้ควายก็บ่ทันได้ขนอยู่พี่น้องเอ้ย คอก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 เร็ว อีตา คอก ควายดีๆอย่างหนึ่งพี่น้องมันหูคอกกับของ คอกไปคอกมันย่างเขาเลย คนงานใหม่ครับพ่อใหญ่จันทร์ครับนี่ ผู้ใดเบิ่งคลิปอยู่นี่อัน แม่ฮ้างแม่หม้าย นึ่งข้าวนึ่งน้ำเป็นครับมาสมัครได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ เราถิ่มเมียไป ล่าสุดเราอยู่ผู้เดียวเรา เบิ่งควายลงน้ำครับ บรรยากาศยามแลงครับ บรรยากาศเลี้ยงควายไล่ควายคอกเนาะพ่อใหญ่จันทร์เนาะ
ครับ
บรรยากาศไล่ควายเข้าคอกยามแลงครับนี่ ยศลูกยศยศ บรรยากาศยามแลงให้พี่น้องเบิ่งครับผู้ใดอยู่เมืองนอกเมืองนา ไปเฮ็ดงานกรุงเทพกรุงไทย บรรยากาศหายากครับไล่ควายเข้าคอกยามแลงครับนี่ นี่ก็หม่องเล่นน้ำพี่น้องนี่สาผมมีอยู่สาหลายสาอยู่ครับนี่ น้ำขึ้นครับน้ำสงครามเหือล้นขึ้นมาพี่น้องเอ้ย หญ้าทางนั้นก็ว่าโดยตัดอยู่ของหลวงพ่อนวลครับเพิ่นบวชครับนี่ ขอตัดเพิ่นอยู่เพิ่นให้ตัดแล้วนะครับยังเพิ่นขออันเพิ่นตัด เอาคลิปนี้ก็แค่นี้แหละพี่น้อง ผู้ใดอยากมาเรียนนำ ก็มาเรียนได้นะครับเด้อ พิมพ์เขาใน Google Map นะครับ ไทยบึงกาฬฟาร์ม ฮอดฟาร์มฮอดคอกควายผมปั๊บพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากมาเรียนนำหรือจะไปผสมเทียมก็ติดต่อมาได้ครับ 064623 0646235499 ที่อยู่พี่น้อง ตามนี้แหละครับนี่ ฟาร์มผมอยู่บ้านนี่แหละครับนี่ อ๋อ นี่ก็บ้านพักคนงานพี่น้องนี่ ว่าเป็นรีสอร์ทไปแล้วครับเป็นบ้านพักคนงาน น้ำไฟตู้เย็นมีครบหมดครับนี่ แทงน้ำครับ ครับนี่ เอาคลิปนี้ไว้แค่นี้แหละครับพี่น้องครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณหลายครับสวัสดีครับ